สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ อ่า แล้วก็เจาะเน้นๆคัดมาหกคู่เด่นนะคะเข้ากลับมาเบิ่งกันต่องวดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะสรุป หวยลาวนะคะวันนี้โอ้โค้งสุดท้ายนะคะ เซียนนะคะงวดนี้เซียนกะ เปลี่ยนเลขแนวนะคะผู้ชมเนาะหวยเลื่อนวันออกนะคะ ก็งวดนี้ก็เอาเป็น เด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่งก่อน จะสรุป ไปหาเลขเลขเด่นเลขวิ่งนะคะของเซียนนะคะผู้ชมนะคะชื่นชอบ ก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ เด่นวิ่งเก้านะคะ ส่วนสูตรหวยลาวของแอดมินลงไปแล้ว บริทำสูตรใหม่นะคะก็จะเริ่มต้นใหม่เลยนะคะก็คือเขากับ ท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเนาะนะคะ เด่นเก้านะคะ เด่นเก้าร่องหานะคะ เก้าหนึ่งเก้าสามนะคะเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนของเซียนใบของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมก็ พิจารณาเบิ่งนะคะ ห้าหกห้าเก้า ห้าสี่นะคะ เด่นสุดๆนะคะงวดนี้นะคะตัวกันห้าห้านะคะ สามตัวนะคะศูนย์เก้าสาม ศูนย์ห้าเก้านะคะ เด่นสุดๆนะคะ เด่นวิ่งเก้านะคะรองห้าเก้าหนึ่งเก้า เก้าสามเก้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าห้าสี่นะคะตัวกันเก้าสองและห้าศูนย์นะคะเบิ้ลเก้าเก้าห้าห้านะคะศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าเก้านะคะ อ่ะเด่นวิ่งนะคะก็สรุปให้เรานะคะ อ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะผู้ชมเนาะ ก็